สวัสดีครับเพื่อนๆ ผม Anek Fishing Channel นะครับ วันนี้ก็ได้มาเปิดหมายใหม่นะครับ เป็นหมายที่อยู่ใกล้กับอนามัยบ้านโพนะครับ เป็นหมายเปิดใหม่นะครับ เดี๋ยวเรามาลุ้นกันนะครับ เพื่อนๆว่าวันนี้ จะมีปลา เข้าหรือเปล่านะครับ จะมีผลงานไปฝากนาๆเพื่อนๆหรือเปล่านะครับ เดี๋ยวผมจะให้ชม บรรยากาศรอบๆหมายนะครับ นี่ครับเป็นหมายที่เขามาเปิด ที่ใหม่นะครับ ไม่ทราบว่าจะก่อสร้างอะไรนะครับ ถ้าเพื่อนๆจะมาก็รีบมาเลยนะครับ เดี๋ยว หมายนี้จะปิดซะนะครับ ติดอยู่ติดถนนนะครับ ครับเดี๋ยวเตรียมลงเบ็ดนะครับ เดี๋ยวเรามาลุ้นกันนะครับ เพื่อนๆว่าวันนี้จะมีผลงานไหมนะครับ เดี๋ยวผมขออนุญาตไปลงเบ็ดก่อนนะครับ ครับเพื่อนๆนะผมลงเบ็ดเรียบร้อยนะครับ เดี๋ยวเรามาลุ้นกันนะครับ ว่าจะมีปลาใหญ่มาชาร์จเบ็ดเราหรือเปล่านะครับ เดี๋ยวลุ้นไปพร้อมๆกันนะครับ เพื่อนๆนะ ครับตอนนี้ก็ผ่านไปครึ่งชั่วโมงแล้วนะครับ ยังไม่มีตัวตอดเลยนะครับ จะแห้วหรือเปล่านะครับ ลุ้นต่อไปครับเพื่อนๆ เดี๋ยวเรามาลุ้นกันต่อไปเลยนะครับ วันนี้อากาศค่อนข้างหนาวนะครับ มีลมโชยๆแล้วก็แสงแดดก็ไม่แรงนะครับแดดมีเมฆครึ้มเลยนะครับ เราต้องมาลุ้นกันนะครับว่าจะมีตัวเข้ามากินเบ็ดเราหรือเปล่านะครับ น้ำ หมายก็ ค่อนข้างจะขุ่นนะครับ ขุ่นสีออกขาวๆนะครับ น้ำก็ไหลเอื่อยๆนะครับน้ำไหลไม่แรง ถ้าตกปลาแม่น้ำนะครับถ้าน้ำไหลไม่แรงเนี่ยครับ ปลาจะไม่ค่อยกินเหยื่อนะครับเหมือนจะ ปลาแม่น้ำจะกินเบ็ดดีตอน น้ำไหลนะครับน้ำไหลขึ้นไหลลงนะครับ กระแสน้ำค่อนข้างจะเชี่ยวหน่อยปลาก็จะเข้ามาชาร์จเหยื่อนะครับถ้าน้ำนิ่งๆหรือว่าน้ำตายนะครับ ก็ปลาก็จะไม่ค่อย ชาร์จเบ็ดนะครับ เท่าที่เคยตกมาก็จะสังเกตได้ว่าถ้าเกิดน้ำไหลดีนะครับ ปลาก็จะมาชาร์จเบ็ดได้เร็วขึ้นนะครับ เพราะว่าเป็นไปได้ที่ว่าเหยื่อนั้นเคลื่อนไหวอยู่ตลอดเวลานะครับ แล้วก็เหยื่อก็จะหลุดออกจากตะกร้อนะครับ ลอยไปหาปลาแล้วก็ปลาก็จะตามนะครับ ตามกลิ่นเหยื่อมาจนมาเจอตะกร้อของเรานะครับ นี่น้ำไม่ไหลนะครับ เหยื่อก็จะกองอยู่กับพื้น ก็จะทำให้ปลาหาเหยื่อไม่เจอนะครับเพื่อนๆครับเพื่อนๆลงเบ็ดมาชั่วโมงกว่าแล้วครับ ยังไม่มีตัวตอดเลยนะครับ เพื่อนๆสำหรับหมายใหม่ ใส่ปลายังจะไม่คุ้นเหยื่อหรือเปล่านะครับ เดี๋ยวผมจะเอากระชังลงน้ำก่อนนะครับ จะได้หมานๆนะครับ จะได้ตัวหรือเปล่า เดี๋ยวเราลุ้นกันครับ ครับเพื่อนๆตอนนี้ก็เที่ยงวันแล้วนะครับ ก็ยังไม่มีผลงานไปฝากเพื่อนๆน้าๆเลยนะครับ น้ำนิ่งมากเลยครับ น้ำไม่ขึ้นไม่ลงเลยนะครับ สงสัยจะแห้วหรือเปล่าครับวันนี้หมายใหม่ หมายนี้ไม่เคยได้อ่อยเหยื่อเลยนะครับ ไม่มีใครเคยมาตกเลยนะครับ เพิ่งเปิดหมาย ผมเพิ่งเปิดหมายวันนี้เองนะครับ เดี๋ยวมาลุ้นกันต่ออีกสักชั่วโมง2ชั่วโมงนะครับ ดูว่าจะมีตัวไหมครับ ฝากเพื่อนๆนะๆเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับ กับช่อง Anek Fishing Channel นะครับ ช่องตกปลาเล็กๆนะครับ ครับเพื่อนๆนะสำหรับการเปิดหมายใหม่นี้ก็ ผลสรุปก็คือแห้วนะครับ ตอนนี้ก็บ่าย 3แล้วนะครับ ก็ยังไม่มีผลงานเลยนะครับ เนื่องจากว่าน้ำก็ เอ่อขึ้นนะครับ แต่ไม่ไหลนะครับ ก็เป็นอันว่าแห้วแล้วกันนะครับสำหรับ หมายใหม่นี้ ซึ่งไม่เคยมีใครมาลงเลยนะครับปลาอาจจะไม่คุ้นเหยื่อ ยังหาเหยื่อไม่เจอ เดี๋ยวยังไงมารอบหน้านะครับ เดี๋ยวมาซ้ำหมายเดิมกันอีกครั้งนะครับ ยังไงก็ฝากเพื่อนๆช่วยเป็นกำลังใจให้ด้วยนะครับ ในช่อง Anek Fishing Channel นะครับผม ขอบคุณครับ